สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ต้มหอยปังเนาะค่ะเนาะ หอยปัง หน่วยบ่ค่อยใหญ่
นี่
มาค่ะ เบิ่งมันสิออกบ่
ได้ไข่มันออกมาบ่
มันบ่มีไข่ บ่ออก เหี่ยซ้ำบัดนี้
อืม
อยู่ไสบุ
เห็นบ่ <laughs> ผักกับผักหอม ผักชีไทย
ออกบ่
บ่ออกกัน
หมุนแล้วเด้มันบ่ออก มันสิออกเป็นบางหน่วยน่ะ
ผักกับผักชีไทยกับ ผักไส้
มะระ
ยอดผักไส้
แซ่บเด้อค่ะกินข้าวกับ ต้มหอยเนี่ย
มันออกหวานๆเนาะ หวานเนี่ย
มักมัก ถ้าพ้อยามใดคือซื้อมากินเลยหอยปังค่ะ
ปังหวาน ข้าวเหนียวกิน จิ้มก็แซ่บ จิ้ม
มันก็ใหญ่เป็นบางหน่วย ก็บ่ยอมออกให้เนาะ อยากกินก้นมัน ก้นมันแซ่บ
เดี๋ยวไปทุบกินที่หลัง หอยปังกับข้าว แซ่บ
ไผบ่แซ่บแต่เราแซ่บ
อืม
นี่เด้มันออกน่ะ
อือหือ ของแท้เลยบัดนี้ ก้นไงเด้ มันแล้วแต่หน่วยนั่นล่ะ บางหน่วยก็ออกบางหน่วยบ่ออก บางหน่วยทรงคือสิออกอยู่แต่มันบ่ออก อืม ฝีมือใช่ป่ะ ทั้งพี่ยังบ่ได้อย่างหน่วยอยู่บ่ออกอย่างหน่วยอยู่
ถ้าออกเบิดซุหน่วยคือคุ้มเลย
อืม จากโลก็ได้หึ
สอง
2 โล
หอยโข่งก็มี
โอ้ยบ่ออกเลย
หอยโข่งก็หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ออกอีกล่ะ
อืม <laughs> คือหมานแท้
อืม แซ่บ
ต้นหอมต้นแกงเนี่ยหอมหอมเนี่ย แก ยังไม่นิ่มสิออกบ่ ขึ้นมาไงดี โอ้ย บ่ออก
บ่มีดวงอีหลี
ฝีมือบ่ถึง
นี่ยอดมะระยอดอยากใหญ่ๆจั่งซี้มันบ่ค่อยขมปานใด
อืม เนื้อนี่หนูใหญ่ขนาด บักอย่างใหญ่เลย สิพยายามผมออกไม่ได้ นี่
อืม มีฮอดไข่บ่เนี่ย
ตรงสี่พุ่นน่ะโอ้ โอ้ยหา มันคือเหีย อืม
เห็นบ่
เต็มปากเลย ได้ไข่พร้อม น้ำจิ้มก็โอ้แซ่บแท้
หอยโข่งกับหอยปังนี่หอยปังเด้อแซ่บกว่าหอยโข่ง
อืม
มันหวาน
มันหวานแล้วก็มันเหนียวมันพลอย
มันเป็นกรึบ
อืม หอยโข่งมันสิ อยาก
ๆออกเหนียวๆแหน่หน่อย
เหนียวเล็กน้อยแม่น
อืม
กินยังบ่เป็นบ่ฮ้องคือเก่าบ่ท้อง <laughs> อืมเดี๋ยวนี้ จอย <laughs> ตัวน้อยๆ
แซ่บกว่าหอยอั่น แครงอีก อืม
โอ้ ออกมาเบิดเลย
ข้าวเหนียวติดมือ ก้นมันหนัก ทรงมันมีไข่นั่นแหละมันบ่
มันติดไข่มันดิ โอ้ยออกมาอยู่เต้นขาด ไข่มัน เต็มพวงเลยปะเนี่ย สุดท้ายครับบ่
เอาเลย แซ่บหลาย
สุดท้ายก็บอก ออกสองหน่วย มันจะกินมา
ออกหลายตัวอยู่ทางนี้
เนาะ
คุ้มอยู่
เบิดพอดี
ปุ่มใส่
ขมลำ
ฮะ หยุดกินปุ๊บเป็ดปั๊บเลย
ขาจังละเบิด <laughs> จังโดน
นั่งกินจนมึนขา แต่คิ้วกินขา
ขมแห้งเลยว่ะรอบนี้
เผ็ดละ
ไป
เอาเด้อค่ะวันนี้สิพากันไปละค่ะจังได๋ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคนที่เข้ามารับชมคลิปขอขอบคุณค่ะไว้พบกันมื้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ